คน วันนี้เรามาหาเห็ดแต่เราเจอ สิ่งนี้ที่เราไม่คาดฝัน อึ้งสิงโต เต็มลานไปเลย ทุกคน เยอะมาก โอ้ย เต็มโขดหินเลย ทุกคนตื่นเต้นมาก โอ้ทุกคน สวยมากสวยมากเราต้องมาฤดูที่มันออกดอกเนาะ แล้วนี่เราอยู่ บนโขดหินที่แบบสูง และนู่นภูเขาอีกลูก แล้วเขาจะอยู่ตรงนี้ นี่เอื้องสิงโตจะอยู่เกาะอยู่ตรงนี้ ดู ว่าเยอะขนาดไหน ทุกคน ธรรมชาติที่สวยงามมาก อ่ะเดี๋ยวเราจะพามาดู หากันอีกนะคะ อันวันนี้เรามาหาเห็ด แต่เราเจอสิ่งนี้ ประทับใจมาก ฝากติดตามช่องเบิ่งภูดูตะวันด้วยนะคะ ตอนนี้ตะวันกำลังขึ้น สวยมาก ค่ะ แล้วดูทางที่เราขึ้นมา ชันขนาดไหน ดู ฝากด้วยนะคะ